สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็เป็นคลิปดักหนูครับผม ก็เดี๋ยวมาลุยดักหนูกันครับ หมายด้านหลังครับผม นี่ครับ ครับยาวไปนู่นนะครับ วันนี้มากับ กับวงเดือนนะครับ สามสิบ แล้วก็มี มีติดบ่วงดีดมาอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าอันครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไส้นะครับ ตั้งแต่ทิวยูขานู่นนะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นเลยครับ ใช้เป็นขี้ไต้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับผม อยู่ติดกับวัดเลยครับ วัดก็มีงานขาวดำด้วยนะ ก็เดี๋ยวรอยามรอบนึงนะครับ แล้วก็ค่อยกลับ ไปครับ เดี๋ยวรีบใส่ครับผม ไปเจอกันครับตอนยาม สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ได้เวลา มายามหนูกันแล้วนะครับ ก็ดักไว้ กับวงเดือนนะครับ ประมาณ ยี่สิบ หลังนะครับ เอามา สามสิบ นะครับ ก็ดักไม่หมดนะครับ มืดก่อน แล้วก็ใส่บ่วงไปประมาณ ยี่สิบ อัน ก่อนหน้านี้ก็ได้มาหนึ่งแต้มแล้วนะครับ ตอนใส่บ่วงเสร็จ เดินกลับมามีแต้มนะครับ ได้เป็นหนูพุกไซส์สวยๆนะครับ ตัวหนึ่ง ไม่มีวิ่งเลยครับ <coughs> ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า รอบนี้จะมีตัวสักตัวไหม ถ้าไม่มีก็คงจะไว้เช้าทีเดียวเลยครับ เพื่อนๆจุดนี้เป็นกับวงเดือน ยังนิ่งอยู่ครับ สายก็ยังดีอยู่ครับ อันนี้ก็ดีอยู่ วงกับวงเดือน ดีอยู่ครับ ทางก็ไม่ไหม้อยู่นะครับ แต่ก็มีร่องรอยคนมาใส่แล้วนะครับ เพื่อนๆนี่ครับรู ก็มีรอยกัดหญ้าอยู่นะครับ เนี่ย บ่วงอันนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ อากาศก็เย็นๆนะครับ กำลังดีครับ อืม อันนี้ก็นิ่งอยู่นะครับ นี่ครับ จุดนี้นะครับ ตอนที่เดินกลับมานะครับ ได้มาจุดนี้นะครับ รอบนี้นิ่งครับผม มีรอยกัดหญ้าอยู่ครับ ก็ไม่ดีด ยังนิ่งอยู่ครับ ลุ้นกันต่อครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่มีคนหมายไว้นะครับ เราดักข้างล่างนี่นะ อึ๊บ ยังไม่ทำงานครับ บ่วงข้างในก็ยังนิ่ง หลังนี้ก็ไม่ทำงาน หลังนี้ก็นิ่งครับผม มีแต้มให้เพื่อนได้รับชมหรือเปล่า นี่ก็ยังนิ่งครับผม กับวงเดือน ดักไปตรงนี้เลยนะครับ ข้างนอกนี่เลยครับ ไม่ทำงานครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับ อยู่ข้างในนู้นนะ นี่ครับ ยังไม่ทำงานเลยครับ หลังนี้ หลังนี้ก็ยังไม่ทำงานครับ ตัวที่ได้นี่ก็ติดบ่วงนะครับ กับวงเดือนยังไม่ทำงานเลยครับ นิ่งกิ๊ก ไปต่อครับ ลืมเอาเสื้อแขนยาวมานะครับเพื่อน เลยไม่ได้ลุยเข้าไปด้านในเท่าไหร่ จุดนี้มีหนึ่งหลัง อยู่ข้างในนู่นนะ อืม ยังไม่ทำงานครับเพื่อนๆ ไป ไปต่อครับ ใส่จะได้ลุ้นเช้าทีเดียวแล้วเพื่อนๆ หลังนี้เป็นไง ปึ๊บ นิ่งกิ๊ก อืม หลังนี้ก็นิ่งครับ หลังนี้ใส่บ่วงไว้ข้างใน อืม บ่วงดีดครับผม แต่ไม่มีตัวอยู่ นี่ครับ ลั่นนะครับ แต่ไม่อยู่ เดี๋ยวใส่ไว้ใหม่ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูหลังถัดไปครับ นี่หมายไว้ครับ เป็นกับวงเดือนครับ อันนี้ อืม โอ้เรียบร้อยครับ อันนี้ เดี๋ยวจัดการครับผม เป็นหนูพุกครับ นี่นะครับ แต้มแรก เป็นหนูพุกครับผม ไซส์สวยๆเลยครับ ไปกันต่อครับเพื่อนๆ แต้มแรกเรามาแล้วนะครับ ของการยามรอบแรก เป็นหนูพุก รุ่นหนุ่มๆนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ ทำงานนะครับ หลังนี้ เป็นบ่วงดีดแล้วก็มีกับเหล็กนะครับ อันนี้เป็นรอยเข้าหมายไว้นะครับ เราไม่ได้ใส่นะครับ ใส่จุดนี้ จุดนี้เราใส่ไว้ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้เลยครับ หน้าปากรูเลยครับ ยิงกิ๊ก ไปกันต่อครับ ก็น่าจะเกือบหมดแล้วละครับ เดี๋ยวต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับหมายไว้ อันนี้น่าจะเป็นสองอันสุดท้ายครับ ไม่ทำงานครับ ฝั่งทางนี้ ก็ยังไม่ทำงานครับ หมายนี้ได้มาซ้ำแน่นอนครับ เพราะว่าเพิ่งมาได้หน่อยเดียวครับ มีอีกยาวเลยครับ ครับ เดี๋ยวเหลือตรงผมไปใส่เสริมไว้ ด้านนอกนู่นอีกประมาณ สองสามอันนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันนะครับ ก็ รอบเดินกลับมานะครับ แล้วก็ รอบที่พยายามนะ ก็เดี๋ยวดูผลงานกันเลยครับ เป็นหนูพุกไซส์สวยๆเลยครับผม สองแต้ม ก็ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนเช้าเลยครับ คืนนี้ก็ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าครับ ไม่เช้าเท่าไหร่ก็สายๆหน่อย พอดีเพิ่งเลิกงานแปดโมงนะครับ ก็เดี๋ยวมายามหนูกันครับผม หลังแรกครับ ไม่ดีดครับ หลังที่สอง หลังที่สองก็ไม่ดีดนะครับ อืม เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับผม หลังที่สามเออกลับขยับ กลับขยับครับผมโอ้มีตัวครับ โอ้เป็นหนูเล็กครับผม ก็ จัดการครับเก็บครับผมแต้มแรก บ่งก็ไม่ไม่มีติดเลยนะครับ เดี๋ยวจัดการครับผม นี่ครับ เก็บครับผม ไปหลังถัดไปเลยครับผม แต้มแรกเป็นหนูท้องขาวนะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ โอ้ อันนี้ก็โดนครับผม เพื่อนๆ เป็นหนูพุกครับใส่สวยๆครับ นี่ครับ เห็นหน้าเห็นตากันอยู่นะ ครับเดี๋ยวเก็บครับผม ครับแต้มที่สองเป็นหนูพุกนะครับใส่สวยๆเลยครับนี่ครับ เก็บครับผม ไปกันต่อครับผม นี่เป็นกับวงเดือนนะ โอ้นี่นิ่งครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับผม บ่วงดีดไม่ทำงานครับ โอ้อันนี้ดีดนะครับเพื่อนๆ นี่ ดีดแต่ไม่อยู่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ โอ้ อันนี้ก็ดีดครับ เอ๊ยยังไง ดีดแต่ไม่อยู่เฉยเลย กับองค์เดือน อยู่ข้างในครับ นี่ อืม เออทำไมไปลึกแท้ มีตัวไหม อืม ทำไมมันดึงขึ้นไปข้างบนล่ะ อืม ยังไง โอ้เอ้า ทำไมมาอยู่ตรงนี้ เออ แปลกๆเนี่ยเพื่อนๆ กลับลั่นนะครับเนี่ย เอ๊ยยังไง เอ๊ะไม่อยู่เฉยเลยครับ กับลั่นเนี่ย เหยื่อหายด้วยครับ เซ็งเลยครับผม อันข้างล่างตรงนี้เป็นไง อืมอันข้างล่างนี้นิ่งครับ เพื่อน เอ๊ะมีอะไรเอาไปหรือเปล่านะ ผมมาดักอยู่หน้าวัดด้วยไง หมามันก็เยอะอะ โอ้ยเซ็งเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ดีดนะ ดีดแต่ไม่อยู่นะ อืมเซ็งเลยครับ อันนี้ไม่ทำงานครับ ครับเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์กันครับ ไปต่อครับเพื่อน หลังนี้เป็นไง นี่กับวงเดือนไม่ทำงาน บ่วงก็ไม่ทำงานครับ เดี๋ยวกลับมาเก็บ นี่ก็บ่วงไม่ทำงานครับ นี่ครับรู ก็มีรอยค้นใส่แล้วนะ แต่ก็มีรอยกัดหญ้าอยู่ครับผมก็เลยใส่ไว้ ไปต่อครับ จุดนี้ได้ไปหนึ่งตัวแล้วนะ มีดีดครับเพื่อน ดีดไม่อยู่อีกแล้ว เออยังไงเนี่ย แต่ตรงนี้ไม่ดีดครับ อืม ไงเนาะ ดีดแต่ไม่อยู่อีกอะ ตรงนี้ก็ทางดีอยู่นะครับเนี่ย อืม เซ็งเลย อันนี้ก็ไม่ทำงาน กับ กับวงเดือนอันนี้เป็นไง ทำงานไหม ไม่ทำงาน เดี๋ยวกลับมาเก็บครับผม บ่วง อันนู้นไม่ดีดอันนี้ไม่ดีด ไปไปต่อ อันนี้ก็ไม่ดีด อยู่คือเก่า เอ้าโอ้โห อันนี้โดนครับอันนี้โดน กับวงเดือนครับ นี่ครับดำตะลึงตึงเลยครับ จะเก็บครับผม ครับแต้มที่สามมาแล้วครับผมเป็นหนูพุกใส่สวยๆเลยครับนี่ เก็บครับ ไปครับผมไปกันต่อครับ อันนี้บ่วงดีด ไม่ทำงาน ครับกับหงเดือน เอาไว้ข้างนอกนี่นะครับ ก็ไม่ทำงานครับผมเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บครับ แถวนี้มีไหม มีอยู่ข้างในนะครับ <coughs> อยู่ข้างล่างนี่ ไม่ทำงานครับ อืม โอ้โหเอาอีกแล้วครับเพื่อนๆเอาอีกแล้วครับ ดำคลึงตึงอีกแล้วครับอืออันนี้ ทำงานครับทำงาน เดี๋ยวจัดการครับผม มาครับแต้มที่สี่โอ้โหอย่างใหญ่เลยครับผมเป็นหนูพุกนะครับเนี่ย ใหญ่มากครับตัวนี้ไซส์บิ๊กเลยครับ ไปกันต่อครับผมโอ้โห แต้มที่สี่ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ บ่วงดีดอันนี้ ยังไม่ทำงานนะครับ ไปกันต่อครับ ก็ถือว่าเช้านี้ก็ถือว่าหมานเลยนะครับ ปกตินี่ไม่ค่อยมีเลยนะครับหายากนะครับหนู กับเหล็กอันนี้เป็นไง โอ้ยังไม่ทำงานครับ ปกติหนูพุกมันไม่ค่อยมีนะครับเพื่อนๆวันนี้นี่หนูพุกล้วนๆเลยครับ มีหนูท้องขาวตัวเล็กมาด้วยตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ดักไว้ข้างในนะครับเป็นไงบ้าง อันนี้ไม่ทำงานครับเพื่อน นิ่งกิ๊กเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวกลับมาเก็บครับ ไปกันต่อ ไปต่อยาวๆครับ นี่หลังข้างหน้านะ ดักไว้ตรงไหนข้างใน เป็นยังไงบ้าง โอ้ไม่เข้าเลยครับนิ่งกิ๊กเลยครับนี่ ไปต่อครับ ตรงมุมนี้มีอันเดียวนะ แหวกเข้าไม่ถึงนะครับเพื่อน อืม บ่วงดีดอันนี้ก็ทำงานนะครับ มีรอยพันอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ย โอ้โหขาดครับเพื่อนๆนี่ครับลวดสองเส้นเอาไม่อยู่นะครับเนี่ย โอ้โห ตายตายอย่างนี้ต้องมีแก้มือแล้วครับเพื่อน ลวดถึงกับขาดเลยนะครับ หลังข้างในนี้ล่ะ ข้างในนี้ไม่ดีดครับ อืมลวดขาดครับเพื่อนๆ นี่เป็นกับเหล็กเนาะ กับหาย โดนครับเพื่อนๆโอ้จัดไปจัดไป เดี๋ยวออกมาก่อนครับผม แต้มที่หกครับผมนี่ครับเป็นหนูพุกไซส์สวยๆอีกแล้วครับผม เก็บครับผม ไปกันต่อครับเพื่อนๆยังพอเหลือกันอยู่นะ กับวงเดือน นี่ใส่ไว้หน้าปักรูนะ <laughs> ยังไม่ทำงานครับผม จุดนี้ก็มีคุยมีอะไรอยู่นะ ไม่ได้ดักไว้ครับ นี่ก็กลับวงเดือนครับ ไม่ทำงานครับ จุดนี้ก็เรือฝั่งสุดท้ายแล้ว นี่ครับหมายไว้อันสุดท้ายครับ บ่วงดีด ไม่ทำงานเลยครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ ครับเดี๋ยวเก็บครับผมแล้วเดี๋ยว ไปลุ้นกันครับ อืม รูเยอะอยู่นะครับเนี่ย แต่ตอนผมมาดักมันมืดแล้วครับเพื่อนๆก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็เหลืออีกเป็นทิวยาวเลยนะครับยังไม่ได้ไปต่อเลยครับ เดี๋ยวน่าจะได้กลับมาซ้ำแน่นอนครับผม หมายนี้มีแต่หนูพุกด้วยครับ หนูพุกเยอะครับ ไปครับ เก็บครับผม ไปกันต่อครับเพื่อนๆ ก็เหลือใส่ไว้แถวนี้นะครับ อันนี้ก็ บ่วงนะ ไม่ดีด เดี๋ยวไปดูกับ วงเดือนกันครับ อยู่ข้างหลัง เหงื่อท่วมแล้วครับเพื่อน แดดร้อนมาก ออกออกมาสายนะครับผม อันนี้ใส่ไว้ในป่าหญ้าข้นนะ ไม่รู้จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่า เงียบกริบ เก็บครับผม ครับก็เก็บกับดักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอสรุปผลงานนะครับเพื่อนๆเช้านี้ ก็ได้มาหกแต้มนะครับ ไซส์สวยๆเลยครับผม นี่ครับเป็นหนูพุก ห้าตัวแล้วครับ แล้วก็เป็นหนูท้องขาวตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าไซส์ใหญ่ไซส์สวยอยู่นะครับ เพื่อนๆ เมื่อคืนก็ได้ไปสองแต้มนะครับ เช้านี้หกแต้มก็รวมเป็นแปดแต้มนะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับผม ก็รอบนี้ก็ ดักไปได้ถึง ตรงนี้นะ ประมาณตรงนี้นะเพื่อนๆ ยังไปต่อไม่ได้นะครับ แล้วก็มันมีเข้าไปข้างในนู้นอีกนะครับ ก็ยังไม่ทันได้ดักเลยครับ ก็ เดี๋ยวไว้รอบหน้านะครับ ก็มาดักใหม่นะครับ ก็ถ้าคนอื่นเขามาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็หม่านใครหม่านมันนะครับเพื่อน ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ คนที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ ก็ ทำมาคิดอะไรสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับเพื่อนๆ จะได้เติบโตไปพร้อมๆกันครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ